สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดกันเรื่องสำหรับคนไทยนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทยแบบถาวรนะครับ แล้วก็มีสามีเป็นชาวต่างประเทศนะครับ อันนี้เราต้องมาคุยกันนะ เอฟ ซี เพราะว่าบางคนกลับไปอยู่ต่างประเทศเอ่อที่ประเทศไทยแบบถาวรแล้วนะครับ ยังมีทรัพย์สินเงินทองครับที่ ฝั่งต่างประเทศ เช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่ะเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศผมเองที่ผมอยู่ที่นี่นะครับผมเนาะพอย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยแบบถาวรทุกอย่างราบรื่น แต่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับรักษาตัวเอง เมื่อเขาไม่สบายนะครับเขากลับมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาอยู่เมืองไทยมีความสุขสิ่งทุกอย่างนะครับ เราจะมาพูดเรื่องการป้องกันนะครับ สวัสดีครับคุณสุภัตรานะครับ ผมเข้ามาแล้วกรุณากดไลค์กดแชร์จากสวีเดนด้วยนะครับผมอ่ะจะอยู่สวีเดนเอออยู่ประเทศไหนแล้วแต่นะครับ เข้ามาเอาความรู้ไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะไปกันต่อนะครับ คือมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่กลับไปอยู่เมืองไทยแบบถาวรแล้วที่ประเทศไทยนะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปอยู่ประเทศไทยแล้วนะบอกคุณชัยเนี่ยป้ากลับไปอยู่เมืองไทยแล้วมีความสุขมากเลยแต่นะครับสามีนะครับก็กลับไปอยู่ด้วย พอแก อยู่เมืองไทยจนได้สี่ปีแล้วนะครับ พอสามีแก่มากนะครับ เงินที่เข้าทุกเดือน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  และแกคิดว่าของประเทศไทยคนรักษาไม่ไหวนะครับผมรักษาไม่ไหว แล้วก็เอาสามีมาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิม ในกรณีนี้เราต้องระวังอย่างมาก เอฟ ซี อันนี้เป็นความรู้แล้วกันนะ จดจำไปด้วยนะครับ ถ้าสามีของคุณมีทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีค่ะคุณพัชชามนนะครับสวัสดีครับมาจากประเทศเยอรมนีค่ะอ่ะประเทศสวีเดนเยอรมันก็เหมือนกันฟังคำนี้นะครับผมเนาะ ถ้าเขามีทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ ประเทศเช่นสวีเดนเยอรมันประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีอพาร์ตเมนต์ มีบ้าน มีเงินธนาคารนะครับแล้วคุณกลับมาปุ๊บแล้วบอกว่าอยากให้ทาง กรมสงเคราะห์ช่วยเหลือ นะครับเขาช่วยครับไม่มีปัญหานะครับเขาช่วย นะครับ แล้วก็พอเขาช่วยปุ๊บเขาต้องสอบสอบถามคุณก่อนว่ามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นะครับผมตอนนี้สามีไม่รู้เรื่องแล้วนะคุณป้าก็บอกว่าเออมีอพาร์ตเมนต์ค่ะหรือมีบ้านค่ะมีเงินธนาคารค่ะมีเงินเกษียณค่ะ นะครับผมอันนี้ทาง กรมสงเคราะห์เนี่ยเขาจะบอกโอเคนั้นเราก็ขายตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะให้สามีคุณไปบ้านพักคนชรา อืม เท่ากับทรัพย์สินเงินทองที่สามีคุณทำไว้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือในต่างประเทศแล้วแต่นะครับผม เนาะ ในต่างประเทศเพราะเขาคิดว่าภรรยาแค่ดูแลได้ แต่ไม่เกี่ยวกับ ยา ไม่เกี่ยวกับ การดูแลรักษาเพราะฉะนั้นในการพิจารณาของกรมสงเคราะห์ของต่างประเทศเขาจะเอาสามีคุณเข้าที่อะไรบ้านพักคนชรา จำไว้ เอฟ ซี เมื่อเข้าบ้านพักคนชราแล้วนะ เอฟ ซี นะครับผมเนาะ ขาย เช่นเขาจะมีแบบฟอร์มก่อนว่าคุณมีอะไรที่ประเทศไทยบ้างอ่ะ ถ้าคุณป้าเขาบอกว่ามีบ้าน มีทรัพย์สินเงินทองมีนู่นมีนี่ก็ต้องขาย อันนี้เราต้องมาเข้าใจกันก่อนนะ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าคุณมาฟังเข้านี่ออกนี่นะระวังนะคุณป้าป้าทั้งหลายที่อยู่ประเทศไทย เราต้องเตรียมตัวนะครับผม นะฮะไม่ใช่ว่าคุณไม่ไหวแล้วเอาสามีมาที่ตาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยอ่ะพอมาที่นี่ปุ๊บทาง สมาคมสงเคราะห์หรือทาง Sozialhilfe เข้ามาดูแลแล้ว เขาจะตรวจสอบคุณทุกเดือนเรื่องการเงินเรื่องการใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสามีของคุณนะครับ สุขสันต์วันพ่อครับคุณชายขอบคุณมากครับอ๋อครับผมวันนี้วันพ่อใช่ไหมถึงว่าลูกชายโทรมาตั้งแต่เช้าขอเงินตั้งแต่เช้าเลยอือหือนะครับผมดีใจน้ำ น้ำตาไหลครับตอนเช้าลูกชายก็ขอเงินแล้วครับผมนะโอเค เมื่อเรารับทราบจุดนี้แล้วสาวไทยที่อยู่ทางพัทยาสาวไทยที่อยู่แถวภูเก็ตอยู่ประเทศไทยหรือที่อยู่ต่างประเทศ นะครับผมถ้าคุณจะเข้านะครับผมที่ สมาคมสงเคราะห์ ของสถานสงเคราะห์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือทางที่คุณอยู่นะครับผม คุณต้องระวังข้อนี้ ข้อนี้ต้องควรระวังอย่างมากถ้า เขาจะไปอยู่เมืองไทยผมแนะนำนะถ้าสามีคุณและคุณไปอยู่เมืองไทยแนะนำว่าให้ขายทุกอย่างหมดเลย และกลับไปอยู่เมืองไทยแบบถาวร นะครับผม ถ้าคุณกลับมารักษาตัวเองรักษาสามีที่นี่ สามีแก่แล้วแปดสิบกว่าแล้วแน่นอนเขาไม่สามารถที่จะอยู่กินกับคุณคุณก็อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าหรือหกสิบกว่าแล้ว มันอยู่ยากเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้ากลับมาที่นี่นะครับจะไม่มีอะไรดีที่สุด เมื่อเขารู้แล้วว่าคุณไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรเลยที่ประเทศไทยหรือประเทศต่างประเทศนะครับผมเขาจะรับคุณไว้ โดยจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นรัฐบาลต้องรับคุณไว้ แต่ถ้าเขารู้ว่าคุณมีบ้านมีที่ดินที่ประเทศไทยเขาต้องบอกให้คุณขายซะนะ ถ้าคุณบอกไป คุณก็ต้องขาย ถ้าคุณไม่บอกจ้ะ เขาไม่มีสิทธิตรวจสอบนะในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะประเทศอื่นผมไม่รู้นะนะครับผมแต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าคุณบอกไปว่ามีบ้านนะ มีทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศนะมีอพาร์ตเมนต์นะมีเงินธนาคารเขาก็ออกมาให้หมดเมื่อออกมาหมดแล้วนะครับผมเมื่อทุกอย่างออกมาหมดแล้วนะครับเขาเอาเข้าอะไรเข้าเงินของเขาเพื่อดูแลสามีคุณ แล้วเขาก็ตรวจสอบคุณด้วยการใช้จ่ายค่าเงินมีอะไรบ้างคุณอาจต้องไปตรวจสอบเช่นเขาจะเชิญคุณไป ทุกสองเดือนหรือหนึ่งเดือนเพราะคุณอยู่หลวง หลวงเลี้ยงดูคุณนะครับคุณก็ต้องเข้าไปที่หลวงเพื่อให้หลวงเข้ามาดูแลคุณทุกอย่างค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนนั้นสลิปเงินคุณก็ไปให้เขาดูว่าเงินของฉันมีเหลือเท่าไหร่ เหมือนเป็นการปกครองคุณหมดเลยทุกสิ่งอย่างหมดเลยเอกสารเขาจ่ายไหมไอ้ใบนู้นเขาเขาจ่ายให้ทุกอย่างหมดแต่ว่าคุณก็มีค่ากินข้าวเท่านั้นเองอยู่ได้ไปวันๆอยู่ได้ไม่ต้องคิดมาก เขาเลี้ยง แต่ทรัพย์สินเงินทองที่คุณสร้างด้วยกันมาหมดเลย อ่ะคุณชัยและจะจะคิดยังไงจะทำยังไงกันดีเรื่องนี้เป็นเรื่อง ใหญ่เลยสำหรับคุณป้าหลายๆคนนะครับผม ที่อยู่เมืองไทยกว่าสามีกับคุณอ่ะสร้างขึ้นมาได้นะครับผม อ่าดีครับคุณชัย คนอ่าคนรักคนของคนไทยชื่นชมขอบคุณมากครับคุณโนน่าครับผมเนาะ คุณผู้ชมว่าสวัสดีครับคุณชัยดูจากกาญจนบุรีค่ะครับขอบคุณมากครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสามีที่อยู่ประเทศไทยนะครับผมผมแนะนำนะ รักษาตัวที่ประเทศไทยดีกว่า โอเคไหม ผมไม่แนะนำว่ามาอยู่ที่นี่ปุ๊บแล้วก็ถ้าตายไปแล้วนะมันอยู่ที่ทางหลวงหมดเลย มันเรื่องเยอะเรื่องใหญ่ นะครับแต่ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยดูแลรักษาที่ประเทศไทยคือตายก็ตายประเทศไทยดีกว่ามันยังง่ายกว่าอ่ะผมพูดตรงๆเลย ถ้าคุณบอกโอ้ฉันรักเขามากถึงถึงเขามาที่นี่แล้วเขาก็ไม่รอดอ่ะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจว่าถึงเขาจะมาที่อยู่ต่างประเทศเอ้ยประเทศไทยไม่ไหวละเอาไปอยู่ต่างประเทศเอ่อต่างประเทศดีกว่า ผมเข้าใจทุกคนรักรักสามีตัวเองผมเข้าใจเอาทั้งชีวิตสุดท้ายของสามีขอให้ทำยังไงก็ได้ให้เขามีชีวิตอยู่แต่คุณไม่คิดถึงตัวเองหรอว่าคุณจะอยู่กินยังไงล่ะ เขาอายุแปดสิบกว่าแล้ว ผมคิดคิดนิดนึงว่าเมื่อ เขามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วดูแลทุกอย่างรัฐบาลเข้ามายึดทุกสิ่งอย่างของคุณแล้วนะครับผม เข้าโรงพยาบาลรัฐค่ะไม่เข้าเอกชนไม่ได้แพงมากถูกต้องครับถูกต้องเข้าใจ จะดูสวัสดีค่ะดูจากประเทศอังกฤษค่ะครับสวัสดีครับผม นะครับผม สวัสดีครับคุณชายจาก เอฟ ซี จาก ซานฟรานซิสโกจากอเมริกาขอบคุณมากครับผม นะครับเพราะฉะนั้นสาวไทยคุณป้าคุณพี่นะคุณน้องที่ไปอยู่ต่างประเทศผมแนะนำก่อนที่คุณไปอยู่ไม่บอกมีบ้านหลังอ่ะให้คนอื่นเช่าไปมันเช่ามันก็พังแนะนำให้ขายไปเลย แนะนำว่าให้ขายไปเลยดีที่สุด เมื่อคุณขายเรียบร้อยปุ๊บคุณจะทำอะไรเรื่องของคุณที่ประเทศไทย แต่รู้ด้วยว่าถ้าสามีผมถ้าสามีไม่ไหวจริงๆผมพูดด้วยความเคารพเลยดูแลรักษาที่ประเทศไทยดีกว่าอย่างน้อยคุณยังมีเหลือเงินที่คุณกินตอนแก่แต่ตอนนี้เหรอ คุณป้าเหรอ บ้าน อยู่ในการดูแลของรัฐบาล รัฐบาลก็ต้องขายก่อนแน่นอนสามีของคุณป้าก็ต้องไปอยู่ที่บ้านพักคนชราต้องจ่ายไหมต้องจ่าย และเมื่อมีคุณมีทรัพย์สินเงินทองที่นะครับผม ต่างประเทศกับประเทศไทยทุกอย่างขายหมดเลย นี่คือปัญหาอย่างที่เราต้องรับทราบไว้ แล้วเมื่อเขาสมมุติว่าสามีของคุณตายไปแล้วนะคุณจะเหลืออะไร เขาก็ต้องแบ่งทรัพย์สินเงินทองนี้ให้ญาติพี่น้องให้ลูกเขาด้วย สวัสดีครับคุณชัยจากช่องทาง YouTube สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีคุณชัยดูจากอังกฤษค่ะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณชัยสยามคอร์เนอร์อ๋อสวัสดีครับผมไปทานข้าวที่นั่นบ่อยอร่อยนะครับผมอันร้านนี้นะอ่าที่ซูริกนะครับคุณโสยารานะครับ นะฮะสยามคอร์เนอร์อร่อยมากนะอันนี้ไปทานที่นั่นนะผมเป็นลูกค้าประจำที่นั่นนะครับผมเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เรามาเรียนรู้ข้อนี้ เรามาเรียนรู้ข้อนี้ว่าอ้าวแล้วเอกสารเขาส่งมาให้เนี่ยเป็นยังไงพอเรามาอ่านดูจริงๆปุ๊บอ้าวเรียบร้อยแล้วเขา จัดการเรียบร้อยหมดแล้ว ทางนี้จัดการเรียบร้อยหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำจากผม ขายก่อนจะไปอยู่เมืองไทยขายทุกอย่างให้หมดเลย แล้วไปอยู่เมืองไทย นะครับพอไม่ไหวจริงๆถ้าคุณมากลับมาอยู่ที่ประเทศต่างประเทศ นะครับผมไม่ได้ไปบอกเขาครับเขาว่าคุณมีบ้าน ไม่ต้องไปบอกเขาว่าคุณมีทรัพย์สินเงินทองครับ ถ้าคุณเข้าของทางรัฐบาลนะครับผม ถ้าคุณเข้าของทางรัฐบาลนะครับผม เขาจะยึดหมดเลยจำไว้เลยถึงจะอยู่ที่นี่ที่ต่างประเทศนะครับผมแล้วทางสาวไทยหรืออ่าคนต่างๆที่ต้องการให้ทางหลวงช่วยเหลือนะครับผมเนาะ เขา จะให้คุณขายทรัพย์สินเงินทองก่อน ผ่าตัด ผ่าตัดต้อกระจก โรงพยาบาลรัฐข้างข้างละสองหมื่น สองหมื่นสี่ค่ะ ผมเข้าใจครับผมแต่ว่ากรณีนี้ถ้าคุณมีทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศต่างประเทศแล้วคุณเข้าหลวงเราคุยกันประเด็นนะครับอันนี้เข้าใจว่าประเทศไทยมันก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายเข้าใจครับแต่ถ้าคุณมี ทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศแล้วคุณเข้าหลวงเนี่ยนะครับผมหลวงจะยึดทุกอย่าง นะครับผมแล้วยิ่งหลวงส่งสามีคุณไปที่ บ้านพักคนชราทุกอย่างต้องขาย แล้วคุณป้าจะได้อะไรบ้าง ไม่เหลืออะไร นะครับผมอันนี้ให้ข้อคิด ให้ข้อคิด กับคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วมาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับผม ทางนี้ก็วางแผน แผนว่า แกตัวขายบ้านและเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่วุ่นวายตอนนี้แกตกลงค่ะดีที่สุดครับนะคุณป้าโมนานะครับผมดีที่สุดแล้วเพราะว่าขายไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเราไม่มีทางไปกลับมาที่ประเทศน่ะเรามาอยู่พักอาศัยแล้วก็บอกว่าขอให้ทางหลวงช่วยเหลือได้ไหมทางหลวงจะตรวจสอบว่าคุณมีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างถ้ามีแล้วต้องขาย เพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้คนไทยต้องรู้ คนไทยต้องรู้ข้อนี้นะครับว่าเป็นอะไรบ้าง นะครับผม เนาะเรามาช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่า ไม่คิดก่อนทำอะ เราต้องคิดก่อนทำว่าเฮ้ยถ้าเรากลับไปแล้วน่าจะขายนะหนึ่งบ้านมันก็เก่าไปเรื่อยมันต้องซ่อมแซมทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับผม ถ้า กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ขอตายที่เมืองไทยค่ะอันนี้ถูกต้องครับผมคิดอย่างนี้ดีที่สุดเพราะว่าคนตายอ่ะสมมติสามีคุณตายปุ๊บน่ะ ทางรัฐบาลเขาก็ไอ้นู่นนี่ไปใช่ไหม ยึดไปอย่างนี้งี้ขายไปหมดแล้วที่เหลือก็คือแบ่งให้คุณให้ลูกหลานนะครับผมแต่ แล้วคุณจะกินอะไรอ่ะ แล้วคุณป้าบอกฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันอยากกลับไปอยู่เมืองไทย และทรัพย์สินเงินทองจริงๆเป็นของคุณป้าที่ได้ ต้องมาแบ่งคนอื่นอื่นอีก นะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องดูในข้อข้อกฎหมายตัวนี้ด้วย นะสวัสดีคุณชัยถ้าเราแต่งงานกับชาวออสเตรียกี่ปีถึงจะได้เงินแม่ม่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเนาะข้อนี้ค่อยว่ากัน นะครับ สวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับผมคุณสุนีนะครับผม เรามาคุยเรื่องนี้ เรามาป้องกันเรื่องนี้เพื่อนะครับ ให้ให้คุณป้ามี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 เงินกินตอนแก่อ่ะพูดกันตรงๆมีเงินกินตอนแก่คนตายไปแล้วอ่ะนะครับคนตายไปแล้วอ่ะ เขาตายไปเขาไม่รู้เรื่องแล้วแต่คนเป็นต้องอยู่ต่อนะ แล้วคุณป้าผมถามว่าถ้าประเทศไทยคุณไม่มีเงินนะครับผมคุณจะเอาเงินที่ไหนล่ะ เงินค่าดูแลหกร้อยบาทเหรอต่อเดือนคุณก็ไม่พอ สวัสดีครับคุณชัยเตรียมตัวกลับเมืองไทยแล้วค่ะดีใจครับผม ได้ความรู้มากเลยค่ะพวก พวกทะแนะกับห้องเอ่อต้องเข้ามาฟังก่อนจะไป จะจะไปแนะนำใครนะครับผม นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นการการที่เราเตรียมตัวตัวเนี้ยว่าเออเราขายขายไปก่อนเลยไม่ต้องมาซื้อมาเนี่ยเฮ้ยฉันเก็บไว้นะเก็บไว้แล้วให้คนอื่นเช่ามันก็พังผมแนะนำให้ขายไปเลยแล้วก็อยู่เมืองไทยแบบถาวรเลยนะครับเอาจริงๆเหมือนพี่เมื่อกี้บอกว่าถ้าตายตายเมืองไทยค่ะถูกต้องครับ ดูแลที่ประเทศไทยเลยที่สุด อย่างน้อยถ้าเขาตายปุ๊บคุณยังมีทรัพย์สินเงินทองที่คุณกินอยู่จนตาย ยังมีอยู่อย่างน้อยคุณก็ได้เงินแม่ม่ายที่ต่างประเทศด้วย นะครับแล้วคุณมีเงินพออยู่พอกินแต่ถ้าคุณย้ายมาอยู่ที่นี่ภาษาไม่ได้เอ่ยคุณบางคนอยู่ที่นี่ยี่สิบปีแล้วภาษาก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ก็เยอะนะไม่ใช่น้อยๆเยอะนะอ่านไม่ได้นะครับแต่พูดได้ภาษาผมเมียธรรมดาอ่า คุยกับหมออะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องมีการศึกษาเราต้องเข้าถึง ในการเรียนภาษาเพราะการเรียนภาษาสำคัญมากทำไมทางทางนี้เขาไม่ให้ดูแลหนึ่ง คุณป้า ไม่รู้ภาษาสอง ไม่รู้จะคุยยังไงสามเอกสารก็อ่านไม่ออกทางรัฐบาลก็ต้องดูแล้วหน่วย สงเคราะห์ก็ต้องดูแล้วว่าเอ๊ะ ถ้าดูแลนี่คงพูดจาไม่รู้เรื่องเอาเข้าบ้านพักคนชราดีกว่าอ่ะถ้าเป็นผมนะเป็นคนดูแลคุณป้านะหรือสามีผมก็แบบอืมเอาบ้านพักคนชราดีกว่าเพราะว่า มันดูแลกันได้ ไม่ใช่ว่าเอายานี้ให้ยานี้ให้แล้วให้ยาผิดอีกมันก็มันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นทางหลวงเขาตัดสินใจถูกแล้วว่าให้เข้าบ้านพักคนชราแล้วขายทุกสิ่งทุกอย่างผมคิดว่าตัดสินใจถูกแล้ว เพราะว่าคุณป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย อันนี้ผมเข้าใจทางหน่วยข้าราชการนะเพราะเขาจะดูกันว่าคุณป้าสามารถดูแลได้ไหมคุณป้าสื่อสารได้ไหมคุณป้าสามารถอ่านเอกสารได้ไหมทุกสิ่งอย่างมันจะเข้ามาหาคุณป้าคนเดียวแล้วคุณป้าไม่มีความรู้ในมาอยู่ยี่สิบปีแล้วน่ะแล้วพูดไม่ได้อะเอาพูดได้นะภาษาผมเมียธรรมดาแต่พูดแบบลึกซึ้งแบบว่า ทำงานอย่างเงี้ยหรือสื่อสารงานหรือดูแลหรืออ่านเนี่ยไม่ได้เขาก็เลยต้องตัดสินใจว่าให้เข้าบ้านพักคนชราแต่คุณป้าไปเยี่ยมได้ไปมาหาสู่กันได้ ถ้าเป็นผมเป็นคนดูแลนะครับผมก็ต้องทำวิธีนี้แต่ผลเสียก็คือว่าทุกอย่างที่เขามีเช่นอพาร์ตเมนต์ต้องขาย เงิน ในการในการดูแลเงินเช่นเงินเกษียณก็ต้องเข้าตรงนั้นด้วยเพราะเขาจะเฉลี่ยว่าเงินได้เท่าไหร่ เพราะรัฐบาลเขาไม่อยากจ่ายอะไรมากมายครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด เขาก็ต้องมามาบริหารดูเงินอีกว่าแล้วเงินจะเข้าภรรยาเท่าไหร่ในการดูแลด้วยอ่ะทั้งบ้านที่ภรรยาต้องเช่าอีกต่างหากค่าประกันสุขภาพร่างกายอีกค่ากินค่าอยู่อีกอะทางรัฐบาลนะหรือหน่วยงานช่วยเหลือหรือทางSozialhilfeต้องมาดูทั้งสองฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งเคยอยู่บ้านพักคนชราอีกฝั่งก็ต้องดูภรรยาอีกผมเข้าใจเขานะทำไมเขาต้องให้ขาย อันนี้เราต้องไปกลางนะไม่ใช่ว่าอะไรแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าทางรัฐบาลเขาตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเขาต้องหายขายก่อนแต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินเงินทองเขาจะช่วยเลย นะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะเข้าข้างรัฐบาล นะครับรัฐบาลเขาต้องเอาเงินภาษีไปเหมือนกันนะครับผมเงินภาษีไปส่วนมากคนอยู่ต่างประเทศน่ะที่ไปอยู่เมืองไทยน่ะเขาจะขายทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะครับเขาขายทุกอย่างพอไม่มีเงินปุ๊บเขาก็แห่กลับมาอีกครั้งแล้วทางรัฐบาลต้องช่วยเหลือ พอช่วยเหลือปุ๊บเขาก็มีเขาอ้างเขาเขาอ้างไม่ได้ไม่มีอะไรว่าขายหมดแล้วไม่มีแล้วล่ะฉันไม่มีแล้วเขาก็กลับมาอยู่พึ่งหลวงเหมือนเดิม อันนี้ผมให้ข้อมูลเท่านั้นเองนะครับผมแต่ถ้าจริงๆอ่ะถ้าเป็นแล้วแต่ความรักของคนเราอ่ะ ความรักของคนเรารักสามีนะครับผมผมเข้าใจอยู่ว่าเอาไงได้ยื้อ เวลาเวลาของสามีอยู่ให้มากที่สุดแต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นผมนะผมอยู่ไม่ไหวแล้วปล่อยให้ตายดีกว่าเอาจริงๆเพราะว่า อย่างน้อยภรรยาถ้าเป็นผมนะผมเป็นสามีนะเรารู้แล้วเฮ้ยยื้อไม่ไหวแล้วเว้ย นะผมไปดีกว่าเพื่อให้มันสบายทุกทุกอย่างนะครับแล้วจากนั้น ลูกหลานหรือเมียมีเงินกินต่อ ไม่ใช่เอาเงินปุ๊บรัฐบาลยึดทุกอย่าง แล้วจากนั้นปุ๊บยังไงต่อล่ะไม่มีแล้วมีเงินแง่แม่ไม้เฉยๆ นะครับอันนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับให้ความรู้แล้วกันอ่าคิดว่าให้ความรู้ไม่ใช่ว่าคุณมาที่นี่แล้วตกใจโอ้ทำไมเขาจึงยึดของฉันด้วยล่ะทำไมต้องยึดของป้าด้วยก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าอ่ารัฐบาลเขาไม่โง่นะครับแล้วเขาต้อง เอ่อ เขาก็ต้องบริหารเงินของเขาอ่ะเออคุณมีมงมีบ้านแล้วจะไปกินฟรีได้ไงคุณก็ขายไปสิถูกต้องไหมล่ะ นะครับคุณต้องขายไปสินะครับผม คุณชัยพูดถูกค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับผมขอบคุณได้ความรู้มอบให้ค่ะไม่เป็นไรครับผมจะพูดความจริงให้นะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าผมแนะนำนะเพราะผมแนะนำว่าผมแนะนำว่าให้ขายทุกสิ่งอย่างไปเลยทุกอย่างขายหมด แล้วกลับไปอยู่เมืองไทยถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยมาอีกครั้งอันเนี้ยอันเนี้ย ดีกว่าแต่ถ้าคุณไม่ขายยังยุติว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เราสร้างกันไว้นะต้องอยู่อย่างนั้นนะ ผมไม่แนะนำ ทุกอย่างขายหมด นะครับแล้วค่อยไปที่ไหนที่ประเทศไทย แนะนำอย่างนี้มากกว่านะครับโอเควันนี้ก็มีความรู้ประมาณสักยี่สิบนาทีพอนะครับเดี๋ยวผมต้องทำงานต่อครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังและก็กรุณาแชร์ผมด้วยต่อด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ